แดนอาถรรพ์ ตอนที่1จุดเริ่มต้น หมู่บ้านชาวเขาเล็กๆ อันห่างไกล ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา อันเงียบสงบ มีบ้านเรือนชาวเขาราว 20 หลังคา สร้างด้วยไม้ ยกพื้นสูงด้วยเสาใต้ถุน หลังคามุงด้วยหญ้าแห้ง ตามวิถีดั้งเดิม ดำรงชีพด้วยการหาของป่า ล่าสัตว์เป็นอาหาร โดยรอบรายล้อมด้วยธรรมชาติ อันเขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยป่าเก่าแก่ และขุนเขาสูงเสียดฟ้า บรรยากาศเงียบสงบ และเรียบง่าย ลุงชม ชายชาวเขาวัย 60 ปี ผิวเข้ม หนวดเคราขึ้นเต็มใบหน้า แต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว และเครื่องแต่งกายแบบชาวเขาโบราณ ท่าทางเงียบขรึม แต่แฝงด้วยความน่าเกรงขามของคนที่เติบโตมากับป่าเขา และนน ลูกชาย วันนี้ลุงชม และนนต้องเข้าป่าเพื่อหาของป่า และล่าสัตว์มาเป็นอาหาร ป้านวนเมียลุงชม จึงได้เตรียมเสบียงสำหรับสองคนและพูดคุยกับลูกชาย ลุงชมและนน เตรียมของเพื่อเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนที่เคยทำเป็นประจำ ชมพู่ ลูกสาวของลุงชม ขอเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วย แต่นนพี่ชายห้ามไว้ เนื่องจากเป็นห่วงความปลอดภัย ลุงชมพูดคุยกับป้านวลให้ดูแลลูกสาวให้ดี ก่อนที่ลุงชมจะเข้าป่าล่าสัตว์ และแล้วลุงชมกับนนก็ออก เดินทางมุ่งสู่ป่าที่คุ้นเคยเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา นนลูกชายของเขาร่วมเดินทางไปด้วย ทั้งสองพกพาเพียงเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์และตะกร้าเก็บของธรรมดา ทว่าครั้งนี้บางสิ่งบางอย่างในอากาศกลับแปลกไปไม่เหมือนเดิม ป่าที่ทั้งสองเติบโตและคุ้นเคยมาตลอดชีวิตกลับดูเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด เส้นทางเดิมกลับเลือนหาย จุดสังเกตเก่าแก่ที่คุ้นเคยก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ลึกเข้าไปในป่าทึบ ทั้งสองกลับสะดุดเข้ากับกลุ่มคนแปลกหน้า ชายฉกรรจ์พร้อมเครื่องจักรและเครื่องมือมากมาย กำลังตัดฟันต้นไม้โบราณอย่างไม่ใยดีต่อสิ่งใดรอบตัว มันชวนให้ขนลุก เพราะไม่มีใคร จากหมู่บ้านเคยกล้าเหยียบย่างเข้ามาในส่วนลึกนี้ของป่ามาก่อน ว่ากันว่าที่นี่คือดินแดนต้องคำสาป เขตต้องห้ามที่คนโบราณเตือนสืบต่อกันมาว่าอย่าได้ล่วงล้ำเข้าไป เรื่องเล่าเก่าแก่พูดถึงวิญญาณ ผู้พิทักษ์โบราณ และภัยร้ายลึกลับเกินกว่ามุดจะหยั่งถึง ลุงชมกับนนท์จึงซ่อนตัวเงียบอยู่ในเงา มืด เฝ้ามอง เหตุการณ์ตรงหน้าโดยไม่ปริปากพูดแม้สักคำ ลุงชมและนนท์สบตากันด้วยแวววิตก พวกเขารู้ดีว่าคนแปลกหน้าเหล่านี้กำลังล่วงละเมิดดินแดนอาถรรพ์ และบางสิ่งบางอย่างที่หลับไหลอยู่ อาจกำลังจะตื่นขึ้น พร้อมหายนะที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ลุงชม และนนท์หมอบหลบอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบ เฝ้ามองคนงานเหล่านั้น อย่างเงียบงัน ท่ามกลางเสียงขวาน และเสียงเลื่อยยนต์ที่ดังสะท้อนก้องไป ทั่วผืนป่าราวกับเป็นลางร้ายบางอย่าง ที่กำลังจะเริ่มต้น ลุงชมและนนท์ตัดสินใจหันหลังกลับ เข้าหมู่บ้าน เพื่อบอกกล่าว เรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คนในหมู่บ้านฟัง สายลมเย็นเริ่มพัดผ่าน ทั้งที่ท้องฟ้ายังคงปลอดโปร่งสดใสอย่างผิดธรรมชาติ